สวัสดีค่ะทุกคนแอนนาหยอง Channel นะคะ ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลยนะ แอนจะมาสอนวิธีการ shading ดั้งหรือว่าไฮไลท์ดั้งนะคะ ให้ดูมีมิติแล้วก็ดั้งพุ่งมากอยากให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้น ซึ่งจมูกเดิมแอนเนี่ยก็คือจมูกตอนนี้แหละ ยังไม่ได้ศัลยกรรมไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะ ก็คือจมูกธรรมชาติเลย ซึ่งจะเห็นว่าแอนก็จะพอมีดั้งอยู่บ้างนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าตรงปลายแอนอะเป็นปลายจมูกที่มันทู่ๆอะแอนอยากจะแต่งหรือว่าอยากจะไฮไลท์ให้มันดูแบบว่าดูมีมิติแล้วก็พุ่งมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมนะคะ ไม่ต้องผ่าตัดด้วย เพราะว่ามันก็เจ็บเนาะแล้วก็ศัลยกรรมครั้งหนึ่งมันก็ค่อนข้างราคาแพงนะคะ ทุกคนแบบว่า 20,000 up ถ้าอยากได้ดั้งดีๆเลยก็อาจจะเป็นแบบว่า 4-5 หมื่น up อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้จมูกที่สวยนะคะ แต่ว่าแอนเนี่ยก็อยากจะใช้เทคนิคที่ตัวเองเรียนรู้มาเนี่ยในการแต่งหน้าให้ดูมีดั้งแล้วก็ดูมิติมากขึ้นอะมาใช้กับตัวเองมากกว่า ก็คือใช้ makeup ช่วยอะค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมนะคะ ทุกคนใครที่คิดอยากจะศัลยกรรมอย่างเงี้ยลองเอาเทคนิคที่แอนจะมาบอกวันนี้เอามาแต่ง หรือว่าเอามาแบบว่า makeup ดูให้เครื่องสำอางช่วยดีกว่าเนาะอย่าเพิ่งตัดสินใจทำศัลยกรรมก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีbudget หรือว่ายังไม่มีงบขนาดนั้นนะคะ ก็เทคนิควันนี้ที่แอนจะเอามาสอนแล้วก็มาบอกทุกคนนะคะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากแล้วก็เครื่องสำอางหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือราคาถูกมากไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยก็คือเครื่องสำอางที่เราใช้แต่งทุกวันนี้แหละ มาเรามาเริ่มขั้นตอนการ ทำจมูกของเรานะคะ ให้ดูมีมิติดั้งเรียวปลายแหลมกันดีกว่าค่ะทุกคน ที่จะแต่งนะคะก็จะให้ดูจมูกแอนใกล้ๆ ตอนนี้ก็คือมันยังไม่มีมิติไม่มีแสงเงาอะไรมากมาย ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะ และอุปกรณ์ชิ้นแรกแอนจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่า สีจมูกแอนนะคะ ก็คือสว่างกว่าสีผิวเพื่อ light ตรงดั้งตรงนี้ของเรานะคะ แอนก็จะแต้มลงไป ชึบชึบชึบ ใช้ฟองน้ำนะคะในการ blend บางคนก็ shading ก่อนแล้วค่อยลงตัวคอนซีลเลอร์ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่แอนอะลงตัวคอนซีลเลอร์ไปก่อนเลย มันก็จะมีสว่างขึ้นมาตรงนี้ตรงจมูกของเรา หลังจากนั้นนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือ shading นั่นเองก็คือแอนใช้แบบฝุ่นนะทุกคน ถ้าใครมีแบบ stick ก็ใช้แบบ stick ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้แอนใช้แบบฝุ่นเป็นของ Q Paste ที่แอนใช้ประจำก็คือ ถ้าใครมีแบบว่ายังไงอะ สีเขาเรียกว่าสีที่เขียนคิ้วอย่างเงี้ยแบบฝุ่นก็มา light เอา shading ได้นะคะทุกคน ใครมีแบบ stick ก็ใช้แบบ stick แล้วแต่คนถนัดเลย แต่เห็นเขาบอกว่าใช้แบบ stick มันจะธรรมชาติกว่า แต่แอนไม่มีนะคะ ทุกคนมีแต่แบบฝุ่น วันนี้ก็จะสอนการ shading โดยใช้แบบฝุ่นแล้วกันนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะก็คือแปรงแบบนี้หัวแบบนี้ มันจะวาดได้ง่ายอ่ะทุกคน ก็ลงมาก่อน แล้วก็ สำคัญเลยก็คือสามเหลี่ยมตรงปลายจมูกเราตรงเนี้ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้จมูกเราอะดูปลายสวยนะคะ เพราะว่าแอนเป็นคนที่จมูกปลายใหญ่อะ ให้ปลายดูเรียวเล็ก มันจะทำให้ปลายจมูกเราดูเรียวเล็ก แล้วก็มีมิติมากขึ้นนะคะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย พอได้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมแอนก็จะมาใช้ตรงนี้ค่ะทุกคน เว้นตรงกลางไว้ช่วงกลาง ใช้แล้วก็ ต้องเล็งดีๆนะ เดี๋ยวเบี้ยว ตั้งแต่หัวคิ้วค่ะ ลงมา จะได้โครงแล้วประมาณนี้ ส่วนใครนะคะที่แบบว่าอยากเก็บปีกจมูกนะคะ ปีกจมูกบานออกมาก็ใช้วิธีนี้ นี่ค่ะ ด้านข้าง เก็บเพื่อเก็บปีกจมูก เห็นไหมทุกคนนั่นก็จะได้โครงต่อมานะคะ เราก็จะใช้การเบลนนั่นเองค่ะ โดยการเบลนนะคะ ก็จะใช้แปรงหัวพุ่มแบบนี้ แล้วแปรงต้องดูดีๆนะ หัวพุ่มแบบนี้ที่แอนใช้ก็คือเป็นแปรงที่นุ่มนะคะ นุ่มคือมันนุ่มมากทุกคน มันไม่ใช่ขนแหลมที่แบบ ขนเขาไม่แข็งอะ ต้องใช้ขนนุ่มๆนะ เบนไปตามสิ่งที่เราเห็นเบนออกมานะคะอย่างนี้ ให้เขาดูแบบฟุ้งๆนะคะ เป็นธรรมชาติ ทุกคนเห็นไหม ข้างที่เบนแล้วจะดูเป็นธรรมชาติแล้ว ดูข้างนี้มันยังเป็นเส้นๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเบนข้างนี้ต่อ ดูดิ ดูเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะทำให้มันธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องใจเย็นๆ นี่ค่ะ นี่คือการเบนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มมิติให้มากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการลงไฮไลท์นั่นเองค่ะ ก็ของอันนี้เลย โอ้ my blush เว้นตรงกลางไว้ค่ะทุกคน แต้มแค่บริเวณปลายนะคะ แล้วก็ตรงระหว่างตาเราตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะ ใส่จะเพิ่มปลายให้ดูแบบว่าดูเล็กลงไปอีกอะดูเชิดลงไปอีก ก็ใช้หัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แอนก็จะใช้ไฮไลท์ที่มันเป็นขาวมุก เมื่อกี้มันจะเป็นไฮไลท์แบบชมพูชมพูใช่ไหม เป็นสีเหมือนสีเนื้อนิดหน่อย อันนี้เป็นขาว จุดลงไปที่ปลายจมูกเราค่ะ จุดเดียวนะคะ เล็กๆเลยอะ เนี่ยเล็กๆเลย ใช้นิ้วค่ะ ให้มันดูพุ่ง ชึ้มได้แล้วอะ แค่นี้เองอะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเติมความถ้าใครอยากเติมความเป็นฝรั่งนิดหน่อยนะเราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ เนี่ยตรงกลางใช่ปะอยากเพิ่มความเป็นฝรั่งก็จะมีตรงนี้ ให้มันดูแบบ ดูเหมือนจมูกฝรั่งอะไรเงี้ยลูกครึ่ง เนี่ยเห็นไหมทุกคน เห็นปะ ใครจะไม่เติมก็ได้นะตรงเนี้ยตรงระหว่างตรงเนี้ยแต่ถ้าจะเติมมันก็จะดูแบบดูเป็น ฝรั่งอะไรอย่างงี้นิดนึงก็จมูกเราก็ปรับได้หลายทรงโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมเลยเห็นไหมคะขั้นตอนไม่ยากมาก ไม่ยากเลยแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะทุกคนแล้วก็ที่อุปกรณ์ที่แอนใช้ก็คือราคาถูกมากๆเป็นเครื่องสำอางที่เราใช้แต่งหน้าเป็นประจำอยู่แล้วอะที่เขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเฉดได้นะคะทุกคนแค่ต้องเขียนตามที่แอนบอกอะเขียนโครงก่อนเขียนโครงเสร็จปุ๊บเราก็ blend ออกใช่ปะพอ blend ออกปุ๊บเราก็ใช้ไฮไลท์ค่ะไฮไลท์2จุดตรงนี้ปุ๊บถ้าใครอยากเติมความพุ่งไปอีกก็ใช้ไฮไลท์ที่มันมีความขาวมุกลงมาจุดตรงปลายตรงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าอยากเติมความเป็นลูกครึ่งกว่านี้อีกก็คือใช้ shading นะคะสีน้ำตาลที่แอนใช้มาสักครู่เนี้ยทำเป็นตรงกลางเนี่ยค่ะขีดไปอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ง่ายมากนะคะทุกคน เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้แป้งนะคะตบๆไปหน่อยใช้แป้งที่มีความบางเบานะทุกคน ใครจะใช้แปรงก็ได้แต่จะใช้พัฟใช้แป้งของอันนี้ค่ะมันเป็นแป้งโปร่งแสงเพื่อเซตตรงนี้ให้ดูธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วก็ประมาณนี้ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเทคนิคที่แอนเอามาทุกคนก็ไปadapt ใช้กับตัวเองนะคะทุกคนการแต่งหน้าเนี่ยไม่มีถูกผิดนะคะทุกคนเราก็ต้องปรับต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่ามันก็จะมีการแต่งแบบหลายรูปแบบที่แต่งแบบนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนจมูกแบบนี้แต่งแบบนั้นอาจจะเหมาะสำหรับคนจมูกอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เทคนิคที่แอนเอามาก็เป็นเทคนิคเขาเรียกว่า basic basic เลยอะทุกคนที่ทุกคนเอาสามารถไปปรับใช้กับทรงจมูกของตัวเองได้นะคะก็ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมก็ใช้วิธีการแต่งหน้าไปก่อนเนาะทุกคนยังไงวันนี้แอนก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็จะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย